หวยนี่มันยังไงนะมันทุกขลาภเหลือเกินค่ะเมื่อสามีค่ะเดินทางกลับจากเกาหลีใต้
ครับ
มาขอแบ่งเงินสิบสองล้านจากเมียนะขอครึ่งครึ่งเพราะว่าเราก็มีสินสมรสไงเราเป็นผัวเป็นเมียกันนะนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ไปร้องกับทนายความชื่อดังด้วยให้ทนายช่วยมันก็เลยเป็นข่าวคราวดังกันแบบนี้ค่ะส่วนเมียเองบอกว่าเฮ้ยฉันถูกหวยเนี่ยตอนที่คุณกับฉันเลิกกันไปตั้งนานแล้วฉันไม่จำเป็นจะต้องแบ่งเงินให้กับคุณด้วยซ้ำนะคะทีนี้ต่างคนเนี่ยต่างก็โต้เถียงกันต่างก็แฉกันค่ะแล้วเขาก็มีหลักฐานของแต่ละฝ่ายเนี่ยมายันกันด้วยนะคะก็ไม่รู้ล่ะค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ยเงินสิบสองล้านน่ะจะตกไปอยู่กับใครแต่วันนี้มีคำตอบแล้วค่ะแต่ว่าคำตอบนี้คืออะไรมาฟังกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องย้อนกลับไปที่ทนายความคนนี้ค่ะก็คือนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
อืม อืม ฮะ ครับ มีคนแซวเลย
แซวว่า
ว่าทนายรณรงค์จะโป๊ะแตกหรือเปล่า
เอองานจะเข้าหรือเปล่าเนี่ยเลือกช่วยผิดคนไหมอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าตอนที่ทนายรณรงค์เนี่ยพาพี่ผู้ชายคนนี้ที่เป็นสามีที่บอกว่าช้ำรักเนี่ยกลับมาจากเกาหลีใต้จะมาเซอร์ไพรส์เมียโดนเซอร์ไพรส์กลับโอ้โหตอนที่มาออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าววันแรกกับทนาย
อืม อืม ครับ
คือคนเห็นใจไง
โอ้โหเห็นใจ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เมื่อมันมีอีกข้อมูลทั้งฝั่งเมียมาเหมือนพลิกคดีกันไปกันมาแบบนี้อ้าวทนายจะงานเข้าไหมทีนี้ทนายรณรงค์ค่ะก็ออกมาบอกให้เราได้ฟังกันแล้วนะเอ้ยคุณเอาจริงๆแล้วนะเรื่องราวของทั้งสองคนนี้อย่างตัวสามีเขาแค่มาปรึกษาผมเท่านั้น
ครับ
ผมเนี่ยไม่ได้เป็นทนายความให้เขานะเขายังไม่ได้แต่งตั้งให้เป็นทนายความในการช่วยเหลือคดีนี้นะ
อืม อืม
ทีนี้เราก็ถามนิดนึงถ้าในมุมมองของกฎหมายล่ะมันสามารถแบ่งทรัพย์สินไอ้ตรงเนี้ยสิบสองล้านได้หรือไม่เขาบอกว่าสามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่ถ้าหากว่ามีสิ่งบ่งชี้ว่าเขายังอยู่กันไม่ได้เลิกกันหรือว่ามีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ครับ
เลี้ยงดูส่งเสียเป็นรายเดือนทั้งคู่มีสิ่งเหล่านี้อยู่แสดงว่าเขายังไม่เลิกขาดต่อกัน
อืม
ฉะนั้นค่ะรายละเอียดเพิ่มเติมก็คือจะต้องไปดูบัญชีของทางฝ่ายหญิงกับลูกว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมันมีบัญชีเนี่ยมันมีเงินเข้ามาเท่าไหร่ที่ส่งมาจากฝ่ายผู้เป็นอดีตสามี
เพราะผู้ชายบอกส่งให้ สามสี่ หมื่นอ่ะต่อเดือนอ่ะ
ใช่
เออ
แล้วเขาบอกว่าเขามีหลักฐานอะไรแบบนี้แต่ฝ่ายภรรยาบอกว่า สามสี่ พันต่างหากไม่ใช่ สามสี่ หมื่นแล้วก็โอนให้ลูกอะไรแบบนี้แต่ทีนี้ค่ะทนายรณรงค์ก็มองว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาก็ออกมาพูดแต่เขาก็ต้องพูดในมุมที่ตัวเองได้เปรียบกันทั้งนั้นแหละแต่ถ้าจะให้แฟร์ๆก็ต้องไปดูกันว่าหลังจากที่ฝ่ายหญิงอ้างว่าเลิกกันแล้วฝ่ายชายยังส่งเงินมาให้อยู่ไหมถ้ายังส่งเงินมาให้อยู่จนถึงวันที่ถูกลอตเตอรี่อันนี้ต้องไปดูรายละเอียดกันอีกทีเชิญทนายรณรงค์ค่ะ
<laughs> ครับ อืม ครับ
คือทั้งสองฝ่ายนะครับเขาก็ต้องพูดในมุมที่ว่าเขาได้เปรียบอยู่แล้วทั้งฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงก็ตามทีนี้
อืม อ๋อครับ
ประเด็นที่ทนายไปตามนะถ้าเกิดจะไปดูให้มันแฟร์ที่สุดก็ต้องไปดูว่า หลังจากที่เขาอ้างว่าเลิกเนี่ยฝ่ายชายยังส่งเงินให้อยู่ไหม
อืม
ประเด็นต่อมาก็คือในตอนที่อ่ะในตอนที่ยังไม่เลิกกันเขาส่งให้เท่าไหร่เลิกกันแล้วเขาส่งให้เท่าไหร่เขาส่งเท่าเดิมไหมหรือเขาส่งน้อยมากๆ
ครับ อืม อืม
สามสี่พันจริงๆอย่างที่ว่าถ้าเขาส่งน้อยกว่าเดิมมากๆเนี่ยอาจจะมองได้ว่านั่นคือการส่งเป็นค่าเลี้ยงดูบุตรแต่ถ้าเขายังส่งมาเรทเท่าเดิมไม่ได้ต่างจากเดิมมากเนี่ย
อืม อืม
มันก็แปลกนะครับคนเลิกกันแล้วจะไปส่งให้ขนาดนั้นทำไม
เราจะทำไมอะ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ประเด็นคือมันไม่มีทะเบียนสมรสเพราะฉะนั้นต้องดูพฤติกรรมล้วนๆว่าผู้ชายควรจะได้ส่วนแบ่งครึ่งครึ่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หกล้านหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะตอนนี้นะฮะก็ต้องไปดูย้อนหลังกลับไปความสัมพันธ์ของทั้งคู่นี้ วงกลมคำนี้เลยเลิกกันหรือยัง
อืม
ถ้าเลิกกันแล้วอด
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายังไม่เลิกได้
อืม
นะฮะอ่ะผมพาไปดูง่ายๆเลย
ค่ะ
เขาไปอยู่กินด้วยกันนะฮะเคยไปทำงานเกาหลีด้วยกันผู้หญิงท้องกลับมาแม่ฝ่ายผู้ชายตายอะไรก็ว่าไปทีนี้ฮะตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
อืม ค่ะ
ปีหกหนึ่งเนี่ย ส่งเงินให้ดาวรถนะ
อืม
สองแสนห้าให้ผู้หญิงดาวรถนะครับถัดมาปีหกสอง
ค่ะ
อดีตเมียขับรถไปชนก็
ค่ะ
เหมือนกับ พูดคุยกันเรื่องเลิกในปีนี้
อ๋อในปีหกสองค่ะ
ปีสองพันหกสิบสอง นี่จากข้อมูลนะฮะ
อืมอืม
ปีหกสาม
ค่ะ
คุยกันเรื่องโอนเงินมาใช้หนี้ห้าหมื่นบาทเอ๊ะทำไมคุยเรื่องเลิกจะมีโอนเงิน
ค่ะ
อ่ะปีหกสี่ฝ่ายหญิงถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
สองใบสิบสองล้านบาท
อืม
ปีหกห้านะครับ เป็นปีที่สำคัญหลังเพราะว่าอะไรหลังจากที่ถูกลอตเตอรี่แล้วถ้าเขาพิสูจน์ได้นะว่ายังมีความเป็นสามีภรรยานะ
ค่ะ ค่ะ
เขาได้เงิน
อ่า
ผู้ชายจะได้เงินด้วยแต่อันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะฮะพิสูจน์ได้ไหม
ค่ะ
ปีหกหกคือล่าสุดนี่กลับมาจากต่างประเทศบอกว่ามาเซอร์ไพรส์เมียแต่เจอเมียเซอร์ไพรส์กลับ
ค่ะ อืม
นี่คือห้าหกปีที่เอามานะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเราจะพาลงลึกในรายละเอียดว่าไอ้ห้าหกปีเนี่ยคำตอบมันอยู่ตรงไหนฮะ
ค่ะ ค่ะทีนี้เนี่ยมาเริ่มต้นกันที่ปีแรกเลยดีไหมคะ
ปีแรกเนี่ยนะฮะ สามีอดีตสามีบอกแบบนี้
ค่ะ
ผมเนี่ยซื้อรถเก๋งให้อดีตภรรยานะใช้เงินดาวน์ สองแสนห้าหมื่น บาท
อืม
แต่ไม่ได้ใช้ชื่อผมโอนนะเพราะผมเป็นเป็นผีน้อยไปทำงานที่เกาหลีผิดกฎหมาย
ค่ะ อ่า มันผิดกฎหมายอืม
นะฮะ ก็เลยให้คนอื่นโอนให้นี่ผู้ชายบอกนี่ผมจ่ายให้ครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้อดีตภรรยาเองก็ยืนยันว่าเออสามีก็โอนเงินให้ฉันจริงๆให้ไปดาวน์รถจริงๆค่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะเรายังเป็นผัวเมียกันอยู่
อืม อ่า
เรายังอยู่กินฉันสามีภรรยากันอยู่นั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นปีหกหนึ่งตัดทิ้ง
ค่ะ
นะฮะปีหกสองปีถัดมา อ้าวอันนี้แหละครับสาอดีตสามีบอกผมโทรบอกเลิกเมียจริง
ค่ะ
นี่เป็นคนบอกเองเลยนะ
อ่า
ว่าผมบอกเลิกเพราะจับได้ว่าเมียเนี่ยมีบุคคลที่สามเข้ามาวอลแวร์แต่ไอ้ที่บอกเลิก
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมเนี่ยมันแบบมันเกิดจากชั่ววูบ
อืม
มันน้อยอกน้อยใจผมเลยพูดอย่างนั้นออกไปครับ
ค่ะแต่ทีนี้ค่ะทางฝั่งของอดีตภรรยานะคะเขาก็ให้ข้อมูลนี้อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันค่ะบอกว่ายืนยันว่าอดีตสามีโทรมาบอกเลิกจริง
อืม
แล้วก็บอกเลิกกันต่อหน้าญาติพี่น้องและยังพูดเหมือนให้ฉันอายอะว่าฉันไม่อยากเอาเมียคนนี้แล้วแล้วก็ยืนยันว่าเลิกขาดมีพยานรู้เห็นด้วยนะคะก็คือเจ้าหนี้
อืม อ่า
แล้วก็มีเพื่อนค่ะ เนี่ยแหละค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นซึ่งมันแตกต่างกันอืม
อ้าวแต่ผู้ชายเขามีข้ออ้างนะอ้าวคุณบอกเลิกกับผมแล้วใช่ไหมมีพยานรู้เห็นแต่ทำไมหลังจากนั้นรถที่ผมดาวให้คุณไปประสบอุบัติเหตุชนนะครับก็เลยมีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าเลิกกันจริงทำไมยังคุยอยู่อีกอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะคือตัวของภรรยาบอกว่าก็ที่คุยฉันไม่ได้คุยนะ
เออ อืม
คุยกันผ่านลูกคนเลิกกันน่ะเขาจะไม่คุยกันเองคุยกันผ่านลูกไม่ได้คุยกันโดยตรงค่ะแล้วทีนี้พอคุยกันผ่านลูกเนี่ยเนื่องจากอะไรเพราะว่าหลังจากเลิกลากันก็แทบจะไม่ติดต่อกันและสามีก็ไม่ได้ส่งเงินให้เหมือนเดิม
อ๋อ ครับ ครับ อืม
ดังนั้นค่ะเธอผ่อนรถคันนี้ไม่ไหวแล้วจึงตัดสินใจขายซากรถทิ้งค่ะ
ครับ อ่ะปีสองพันหกสิบสองนะครับ
ค่ะ
ก็คือยอมรับว่าเลิกแต่พูดไปอย่างนั้นด้วยความน้อยอกน้อยใจ
ค่ะ ค่ะ
ปีสองพันหกสิบสามเลิกกันไปแล้วนะตามตามไทม์ไลน์เนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมยังผมยังต้องโอนเงินมาใช้หนี้ให้เมีย
อืม
ถ้าเลิกกันใครจะมาโอนเนี่ยยืมคนอื่นมา
ค่ะ
ห้าหมื่น บาทนะฮะผมเนี่ยยังมีความเป็นห่วงเป็นใยเป็นผัวเป็นเมียก็ต้องช่วยเหลือกันครับอืม
อืมค่ะเธอก็บอกว่ายืนยันว่ามีการโอนเงินจริงๆนะอดีตภรรยาว่าแบบนี้แต่เธอก็รู้ทีหลังอ่ะเธอก็ไม่ได้รู้ตอนนั้น
อืม อืม
รู้เพราะอะไรเหมือนที่สามีบอก
อืม
ปิดเป็นความลับสามีไม่ให้บอก
วันที่เขาโอนมาให้ใช้หนี้เขาไม่ให้บอกผู้หญิง
อ่า ใช่ค่ะนั่นเองอะค่ะทีนี้ยังไงคะน้องสาวเป็นคนโอนให้ใช่ไหม
อื ม ฮะ ก็ ถูกต้องผ่านน้องสาวให้เจ้าหนี้โดยตรงนี่แต่ห้ามบอกให้เมียรู้
อืม ค่ะ อืมค่ะแต่ทีนี้เจ้าหนี้บอกว่าเจ้าหนี้เขาเขายืนยันนะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาเลิกกันจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวของอดีตภรรยาเขาสนิทกับเจ้าหนี้เออแปลกสนิทกับเจ้าหนี้แล้วก็ปรึกษากับเจ้าหนี้เรื่องสามีบ่อยๆนะ
ครับ ครับอ่ะผ่านไปหกหนึ่ง
ค่ะ
หกสอง หกสามคุณผู้ชม
ค่ะ
ผมว่าทุกท่านคงคิดแล้วตอนนี้เขาถือว่าเลิกกันหรือยังแต่ปี
ค่ะ
สองพันหกสิบสี่
อืม
หลังจากลูกโทรศัพท์พ่อแม่ถูกหวยสิบสองล้าน
ค่ะ
นะฮะ ตามเขาอ้างนะปรากฏเขาโทรกลับมาหาผู้หญิง
อืม ค่ะ
ขอหนึ่งล้านบาท
อ่า
ส่วนแบ่งเพราะอะไรฮะ
เออ
จะเอาไปแก้บนที่ผ่านมาผมบนบานให้คุณนะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับ
ค่ะ อ้าว <laughs> ทีนี้อดีตภรรยาค่ะก็บอกว่าเอาก็ยืนยันว่าสามีคนนี้โทรมาขอส่วนแบ่งหนึ่งล้านบาทจริงๆแต่ว่าเธอไม่ให้เนี่ยเธอยังบอกกับสามีด้วยนะว่าฉันจะต้องให้เธอทำไม
อืม เออ
แล้วถ้าหากว่าจะแก้บนน่ะทำไมเวลาบนน่ะไม่บนให้ตัวเองเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งมาบนให้เมียเก่าถูกรางวัลที่หนึ่งไปเพื่ออะไรแทนที่ตัวเองจะถูกหวยจะต้องไม่ไปลำบากที่เกาหลีใต้จะได้กลับมาเป็นเศรษฐีเมืองไทยไง
เออ เออ นี่ผมเพิ่งรู้นะว่าถ้าเราบนให้คนอื่นเราจะได้ส่วนแบ่งด้วยมีสิทธิ์เรียกส่วนแบ่งด้วย
ค่ะ อืมแต่เวลาเรารักกันเนี่ยเราก็ขอพรให้อีกคนนึงนะ
อ๋ออ่ะ
เออ
ปีหกสี่เป็นอย่างนี้ปีสองพันหกสิบห้าครับ
ค่ะ
อ้าวเลิกกันทำไมผมยังมีของฝากจากเกาหลีส่งพัสดุมาให้ทั้งอดีตเมียให้ทั้งลูกให้ทั้งญาติพี่น้องเพราะตัวผมเนี่ยยังคิดว่าเรายังเป็นผัวเมียกันอยู่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะภรรยา อดีตภรรยาคนนี้ก็บอกว่าก็ยืนยันว่าได้รับของมาจริงๆแต่ฉันไม่ได้ขอให้ส่งมานะโอ้โหเจ็บจี๊ด
อืม ครับ
<laughs> คำนี้คือเจ็บเหมือนกันก็ไม่ได้ขอให้ส่งมาและอีกอย่างส่งมาคุณก็ส่งให้ลูกไม่ได้ส่งให้เธอส่งให้ลูกแล้วก็ญาติญาติแบบนี้เราเลิกกันแล้วมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องส่งให้
เออ อืม อืม ครับ
อ่าเพราะเธอยืนยันว่าเลิกเด็ดขาดไง
จนกระทั่งเวลาเดินทางมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
คือปีนี้ครับ
ค่ะ
กลับมาเซอร์ไพรส์นะครับ จริงๆแล้วอดีตสามีถูกตม.เกาหลีส่งตัวกลับแล้วก็มารู้ว่าเมียมีสามีคนใหม่แต่งงานใหม่แต่เขาไม่ได้ไปพบครับไม่ได้เดินทางไปพบนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ
อ้างว่าโทรหาผู้หญิงเป็นร้อยสายไม่มีใครรับสาย
ค่ะ อืม อืม
เลยต้องไปปรึกษาทนายรณรงค์เนี่ย
โอ้โหแต่ว่าพอฟังเกี่ยวกับอดีตของภรรยาในข้อมูลของเธอ
ครับ
ข้อมูลมันคนคนละม้วนนะคะพี่โจคะคุณผู้ชมคะคือตัวของภรรยาบอกว่าก็โทรนัดอดีตสามีมาละคือให้มาเจรจาให้เคลียร์กันค่ะก็ตกลงกันละนัดสถานที่เวลาเวลา
อืม ครับ
ก็ไม่โผล่มา
<laughs>
ไม่มาก็ยังไงอะรู้อีกทีคือเป็นข่าวแล้วว่าตัวของภรรยายังติดใจเหมือนกันถ้าคุณเนี่ยคิดว่าคุณเป็นสามีฉันจริงๆเป็นพ่อของลูกจริงๆทำไมอะกลับมาตั้งแต่เกาหลีอะกลับมาปุ๊บต้องหาลูกสิไปหาทนายทำไม
เออ ฮะ อืม ครับ อืม อืม
นี่อยากจะฟ้องร้องเรื่องการเรียกเงินอย่างเดียวเลยเหรอ
ครับ
อืม
ดูมาหกปี
ค่ะ
ผมยังจะชั่งน้ำหนักไปทางไหนดีตกลงเลิกกันแล้วหรือยัง
อืมตกลงเลิกกันแล้วหรือยังภรรยายืนยันว่าเลิกกันแบบเด็ดขาดไงคะแต่ทีนี้สามีบอกว่าก็ไม่ได้เลิกกันขนาดนั้นน่ะแต่ว่าทั้งคู่อะค่ะก็ต่างฝ่ายต่างก็งัดหลักฐานมายืนยันกันใช่ไหมคะ
ครับ อืม ฮะ
พอยืนยันกันแบบนี้ค่ะทำให้ยังไงสุดท้ายคนที่ยอมถอยเป็นสามีนะ
อ๋อ
อดีตสามีบอกว่าฉันถอยแล้วกันส่วนแบ่งหกล้านไม่เอาละ
ครับ
เอาแค่สองแสนห้าละกัน
สองแสนห้าจบ
เอาสองแสนห้าจบแล้วก็ถามเหตุผลแล้วทำไมถึงยอมถอยยอมจบอ่ะแสดงว่าเลิกกันแล้วจริงๆหรือเปล่าเขาบอกว่าที่เขายุติเรื่องนี้เพราะว่า
อืม
เขาสงสารลูกเขาอยากจะยุติเรื่องราวทั้งหมดและก็จะถอนฟ้องทุกอย่างด้วยแต่ในความเป็นจริงผมยังมีอีกหลายอย่างเลยนะที่เป็นหลักฐานยืนยันว่าเราทั้งสองคนยังเป็นผัวเมียกัน
อ๋อ อืม
แต่
<laughs> ยอมถอย
ใจยอมถอยเพราะว่าสงสารลูกไง
ยังยืนยัน ยืนยันว่าเป็นผัวเมียอยู่
ยังเป็นผัวเมียกันอยู่ทีนี้อดีตเมียก็ตกลงค่ะสองแสนห้ายอมจ่ายค่ะแต่ขออย่างเดียวไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกันอีกนะไม่ต้องมาอ้างว่าฉันเป็นเมียอีกแต่ในความเป็นพ่อเราก็ไม่กีดกันให้เขาได้เจอกับลูกหรอกฟังเสียงของอดีตสามีค่ะ
อ๋อ
โอ้ลูกผมนะพี่เนาะถ้าผมไม่ห่วงลูกผมผมคงไม่ยอมความ ครับเพราะว่าหลักฐานเนี่ยที่ผมเอามาเนี่ยมันแค่ แค่ส่วนหนึ่งนะ แต่มันมีส่วนที่ว่า ในแชทในไลน์มันมีเยอะเราก็คุยกันแล้วว่าถูกลอตเตอรี่แล้วไปให้ให้ไปสร้างบ้านนะเออไปสร้างบ้านจริง ให้โอนเข้าบัญชีลูกนะก็โอนเข้าบัญชีลูกคนละหนึ่งล้านบาท ถ้าผมไม่คุยกันกับเขา เขาคงไม่ทำแบบนี้ถูกไหม ถ้าผมไม่คุยกับเขา ผมคงไม่ใช้หนี้ให้เขา ผมมีแชท แต่ผมไม่เปิดเผยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมห่วงลูกผม
อืมค่ะเขาก็ยืนยันละค่ะว่าครั้งนี้ที่ยอมถอยเพราะว่าเขาสงสารลูกและห่วง
ผมสักชื่อเขาไว้เนี่ยไม่มีใครรู้นะ ชวีวันครับ ไม่มีใครรู้นะ
อืม
ลูก
ออกในรายการผมไม่โชว์นะ
อันนี้เขาโชว์รอยสักค่ะคุณผู้ชมคะ
นี่ก็ลูกสาว
ครับ
รอยสักนี้คืออะไร
ผมเนี่ย น้องไอซ์
ถ้าผมไม่รักผมไม่สักชื่อเมียหรอก
อ๋อนี่คือชื่อเมีย
ใช่ใช่
ชื่อเมียแล้วก็มีชื่อ
เมื่อกี้ออก
อ๋อ
ลูกด้วย
รายการโหนกระแสผมไม่
ฮะ
นักข่าวถามต่อ
ไม่โชว์นะ
อ่า
แล้วหลังจากนี้มันจบกันแล้วเนี่ย
ใช่ ถ้าผมไม่รักเขาผมจะสักไว้ทำไม
ยังจะเอาไว้ไหมเขาบอกว่าผมว่าผมจะไปลบออก
มันเป็นตานะ
อืม
มันไม่มีความสำคัญอะไรกับผมแล้ว
แทนความที่ว่าความผูกพันและความเชื่อใจ
โอ้โห
ใช่ไหม
สองแสนห้า
สองแสนห้าก็จบกันที่นี้ก็คงจะเป็นเงินดาวน์รถอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ
ครับ อืม
ที่จ่ายไปก่อนหน้านี้สองแสนห้าเนาะ
มองซะว่าจบลงได้ด้วยดีสำหรับทุกขลาภในครั้งนี้ก็แล้วกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง